สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาชนมาชมขบวนรถน้ำมันนะครับ ที่หกสามสามนะครับ โรงกลั่นบางจาก บึงพระนะครับ ก็วันนี้นะครับได้รถจาก ALSTOM นะครับสี่ สี่สองสองแปดนะครับทำขบวนมานะครับ กำลังผ่านหอสัญญาณตรงสถานีแม่น้ำนะครับ ตอนนี้ก็ จอดรอทางตรง จุดตัดถนนพระรามสี่นะครับ ว่าทาง ไม้อ่าตรงไม้กั้นยังไม่ได้ลงนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็ได้ให้สัญญาณนะครับขบวนรถน้ำมันที่หกสามสามครับ เคลื่อนตัวออกแล้วนะครับ โอ้โหอัด ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ